สวัสดีนักเรียนชั้นป .2/1 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ต่อจากคาบที่แล้วเลย เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้นะคะ ว่าเราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ ตัวชี้วัดแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ โดยใช้ภาพสัญลักษณ์หรือข้อความ วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องจำเสมอในเรื่องของการแก้ปัญหาก็คือขั้นตอนของการแก้ปัญหา ซึ่งมีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ 1 เมื่อนักเรียนเจอปัญหาแล้วนักเรียนต้องพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา 2 วางแผนการแก้ปัญหานะคะ 3 ลงมือแก้ปัญหา 4 ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา อันนี้คือขั้นตอนของการแก้ปัญหาที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ พิจารณาแล้วก็นำมาวางแผน พอวางแผนแล้วก็ลงมือปฏิบัติ เมื่อลงมือแล้วเราก็มาตรวจสอบว่าปัญหาที่เราแก้ไข ได้ผลลัพธ์ตรงตามความต้องการของเราหรือไม่นะคะ ทีนี้ดูนะคะ การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ การแก้ปัญหาเบื้องต้น การแก้ปัญหาก็จะมีลำดับขั้นตอน เพื่ออะไรคะ เพื่อช่วยให้เราเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น และตรวจสอบได้ง่ายนะคะ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาทำได้หลายวิธีด้วยกัน แต่ที่เราจะเรียนมีทั้งหมด 3 วิธีนะคะ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่า 2. การแก้ปัญหาโดยวาดภาพ 3. การแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์ แต่ที่เราเรียนไปแล้วเมื่อคาบที่แล้วก็คือการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่านะคะ วันนี้เราจึงมาเรียนเรื่องการแก้ปัญหาด้วยการวาดภาพนะคะ เป็นการแก้ปัญหาวิธีที่2ทีนี้คุณครูจะทบทวนในส่วนของการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่านะคะ คือการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยการเขียนบอกเล่านะคะ เป็นวิธีการวางแผนการแก้ปัญหา โดยการเขียนลำดับการทำงาน โดยใช้ภาษาหรือข้อความที่ง่ายเข้าใจกระทัดรัดนะคะ เข้าใจง่ายกระทัดรัด สามารถสื่อถึงสิ่งที่เราจะต้องทำได้อย่างชัดเจน นักเรียนเขียนแบบที่เข้าใจง่ายๆ นักเรียนอย่าใช้คำหรือว่าภาษาที่ซับซ้อนนะคะ เดี๋ยวมันจะตีความหมายคนละความหมายกัน ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเมื่อคุณครูยกตัวอย่างว่ายาย่า ต้องการจัดลำดับขั้นตอนในการซักผ้านะคะโดยการเขียนบอกเล่า 1ยาย่าก็ต้องเติมน้ำในกระมังเขียนลำดับนะคะแล้วก็เขียนขั้นตอนก็คือ 1เติมน้ำในกระมัง 2ใส่ผงซักฟอก 3ใส่ผ้าในกระมังนะคะ 4ขยี้ผ้า 5ทำไงต่อคะบิดผ้าให้หมาด 6นำผ้าไปตากนะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนการซักผ้าโดยการเขียนบอกเล่านะคะ คุณครูมีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะคุณครูต้องการ ให้โพล่าเนี่ยอยากวาดรูปหมูน้อยนะคะลิปดาจึงต้องเขียนข้อความบอกเล่าแสดงลำดับขั้นตอนการวาดให้โพล่าดูนะคะ เพื่อที่โพล่าจะได้วาดรูปหมูน้อยตัวนี้ออกมาได้นะคะ โดยลิปดาอธิบายว่า1เธอต้องวาดรูปสี่เหลี่ยมมนๆก่อนนะ 2วาดจมูกสี่เหลี่ยมมนๆเล็กๆด้านในสี่เหลี่ยมใหญ่ 3นะคะวาดหูทำเป็นสามเหลี่ยมนักเรียนวาดลองวาดตามคุณครูเลย4นะคะวาดตัวด้วยครึ่งวงกลม 5วาดวงกลมเป็นตาและแก้มนะคะ6วาดขีดมา2เส้นนะคะที่จมูกนะคะ7วาดหางม้วนๆอันนี้เราก็จะได้รูปหมูน้อยมา1ตัวนะคะโดยการวาดด้วยวิธีการเขียนบอกเล่านั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไป จากคาบที่แล้วที่คุณครูให้นักเรียนทำแบบหัดนะคะก็คือการแสดงลำดับขั้นตอนการทอดไข่เจียวโดยการเขียนบอกเล่านะคะวันนี้คุณครูจะมาเฉลยดูว่าเหมือนกันไหมนะคะ1เราก็ต้องตอกไข่ใส่ชาม2ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะเมื่อใส่เครื่องปรุงแล้วเราก็ทำการตีไข่ให้เข้ากันนะคะแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ5เราก็เทไข่ใส่ลงไปในกระทะนะคะ6พลิกกลับไปมาให้สุกทั้งสองด้าน7นะคะเมื่อไข่สุกแล้วก็ตักใส่จานเป็นการสิ้นสุดขั้นตอนการทอดไข่เจียวนักเรียนเห็นไหมคะเมื่อเราเขียน ขั้นตอนการทอดไข่เจียวโดยการเป็นการเขียนแบบบอกเล่ามันก็จะต้องมี ลำดับ แล้วก็มีขั้นตอนเห็นไหมคะมันจะมีทุกข้อเลยมีลำดับมีขั้นตอนลำดับขั้นตอนเพื่ออธิบายการทำงานว่า เราต้องทำอะไรบ้างนะคะนักเรียนจำไว้เลยถ้าเขียนบอกเล่าเนี่ยจะต้องมีลำดับและมีขั้นตอนแสดงให้เห็น ทีนี้สิ่งที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพวันนี้เราจะใช้ขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนะคะโดยปกติการแก้ปัญหาจำเป็นต้องคิดก่อนลงมือปฏิบัติเสมอถูกต้องไหมคะเราต้องคิดก่อนว่าเราจะทำอะไรนะคะ การแก้ปัญหาทั่วไปจะวาดภาพหรือจินตนาการการลำดับวิธีการแก้ปัญหาในสมองก่อนนะคะการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาหรือการทำงานด้วยการใช้รูปภาพ จึงเป็นวิธีที่คล้ายกันนะคะเพียงแต่จะเขียนออกมาเป็นภาพซึ่งสามารถทำให้จดจำได้ง่ายกว่าการเขียนเป็นข้อความ ถ้าเราใช้รูปภาพในการแสดงขั้นตอน มันอาจจะง่ายกว่าการที่เราจะเขียนออกมาเป็นข้อๆโดยการเขียนเป็นข้อความอธิบายนะคะ เมื่อกี้คุณครูให้โคล่า วาดรูปหมูน้อยได้ใช่ไหม โดยการเขียนบอกเล่าเป็นข้อๆไปแล้วทีนี้คุณครูจะมาแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยการวาดภาพรูปหมูน้อยนี่เหมือนกัน เมื่อกี้คุณครูบอกเล่าใช่ไหมคุณครูก็ยกตัวอย่างหนึ่งวาดภาพสี่เหลี่ยมมนๆเห็นไหมคะ นักเรียนดูคู่ไปเลยระหว่างซ้ายกับขวาทีนี้เมื่อเป็นการวาดภาพเราก็ต้องมาวาดรูปสี่เหลี่ยมมนๆนะคะอธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยรูปภาพ สอง วาดจมูกสี่เหลี่ยมมนๆเล็กๆด้านในสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะเราก็ใช้รูปนี้ สามวาดหูทำเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆก็สามขั้นตอนที่สาม สี่วาดตัวครึ่งวงกลมขั้นตอนที่สี่ ห้าวาดวงกลมเป็นตาและแก้มอันนี้ขั้นตอนที่ห้า หกนะคะวาดขีดที่จมูกอันนี้ขั้นตอนที่หก เจ็ดนะคะวาดหางม้วนๆนี่ขั้นตอนที่เจ็ดเห็นไหมคะระหว่างซ้ายกับขวา ข้างซ้ายคือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่าข้างขวาคือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพเห็นไหมคะคุณครูเปรียบเทียบให้นักเรียนเห็นเลยว่าถ้าเราแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่ามันจะได้รูปแบบแบบไหน การแก้ปัญหาโดยการวาดภาพจะได้รูปแบบแบบไหน นะคะเอาดูอีกตัวอย่างหนึ่งจะได้ทำให้ถูกนะคะ อันนี้เป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพ ของการทำไข่ตุ๋นจากคาบที่แล้วเราเขียนอธิบายเป็นข้อๆใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาอธิบายด้วยรูปภาพนะคะรูปภาพที่หนึ่ง ตอกไข่ใส่ชามสามารถนำเข้าเตาอบไมโครเวฟได้ 2ตีไข่ 3ใส่ซอสปรุงรส 4ใส่หมูสับที่สุกแล้วและโรยด้วยผักนะคะ 5นำเข้าเตาอบไมโครเวฟ 6นะคะตั้งเวลาอบ3นาที 7นำไข่ตุ๋นที่พร้อมรับประทานออกจากเตาอบไมโครเวฟนะคะ อันนี้เป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยการวาดภาพนะคะมันก็จะได้รูปแบบแบบนี้ดูตัวอย่างต่อไป คุณครูยกตัวอย่างการแสดงลำดับขั้นตอนการหุงข้าวนะคะคุณครูก็ใช้รูปภาพรูปที่1เทข้าวใส่หม้อนะคะ2เทน้ำสะอาดลงไปแล้วก็ล้างข้าวสารของเราใช่ไหมคะ3เทน้ำทิ้ง4เทน้ำสะอาดลงไปอีก1ครั้ง5นำหม้อชั้นในไปใส่ในหม้อชั้นนอกนะคะเมื่อใส่เสร็จแล้วก็ทำการเสียบปลั๊ก เมื่อเสียบปลั๊กแล้วก็กดสวิตช์นะคะกดสวิตช์แล้วก็8เราจะได้ข้าวที่สุกแล้วเป็นการเสร็จสิ้นการทำงานนะคะ อ้าวขั้นต่อไป อันนี้ก็แสดงลำดับการทอดไข่เจียวเหมือนกันนะคะโดยการวาดภาพทีนี้คุณครูมีภาพแบบสุ่มมาให้ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะว่า ตัวอักษรตัวไหนจะมาอยู่อันดับ1อันดับ2อันดับ3นะคะอ้าวลองช่วยกันคิดในสมองแล้วตอบดูนะคะ รูปแรกรูปอะไรเอ่ยรูปที่1ตัว C นะคะรูปที่2ตัวอะไรเอ่ย ตัว B รูปที่3ติ๊กตอกติ๊กตอก ตัว D รูปที่4ตัว A รูปสุดท้าย ตึ้ง ตัว E อันนี้นะคะก็คือการแสดงลำดับขั้นตอนการทอดไข่เจียวโดยการวาดภาพเห็นไหมคะ เราจะใช้รูปภาพในการแสดงขั้นตอนเพื่อสื่อถึงขั้นตอนในแก่แต่ละขั้นตอนของการทอดไข่เจียวไม่ว่าจะเป็นการเตรียมไข่ตอกไข่ใส่เครื่องปรุงทอดแล้วก็ได้ไข่อันนี้คือการแสดงขั้นตอนโดยใช้ภาพนะคะ อันนี้เป็นการแสดงขั้นตอนการซักผ้านะคะการจัดลำดับการซักผ้าของน้องยาย่าคนเดิมนะคะ ว่า มีขั้นตอนการซักผ้ายังไงอันนี้คุณครูสลับที่กันให้อยู่นะคะเดี๋ยวคุณครูสลับใหม่ให้นะคะว่าขั้นตอนการซักผ้าของน้องยาย่าน้องยาย่าต้องทำอะไรบ้างนะคะนักเรียนลอง ดูตามเลยดูตามรูปภาพที่คุณครูให้นะคะว่า ถูกต้องไหมหรือว่าคุณครูทำผิดไหมนะคะ บิดผ้าก่อนแล้วก็ตาก ดูเลยขั้นตอนของคุณครูถูกไหม ดูเลยนะคะ ขั้นตอนการซักผ้าของน้องยาย่านะคะ โดยการวาดภาพนะคะ เมื่อกี้เราอธิบายเป็นการบอกเล่าลำดับขั้นตอนแล้ว ทีนี้คุณครูมาวาดภาพให้นักเรียนดูนะคะ ขั้นตอนการซักผ้าก็จะได้ดังรูปดังนี้นะคะ 1เตรียมน้ำใส่กระมัง 2ใส่ผงซักฟอกลงไป 3นะคะก็ใส่ผ้าลงไปในกระมัง 4ทำการขยี้ผ้านะคะ 5บิดผ้า 6ตากอันนี้ก็คือขั้นตอนการซักผ้านะคะ โดยการวาดภาพนะคะ ทีนี้งานของนักเรียนนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำงานด้วยกัน2ชิ้นนะคะ ก็คือ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่15นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่15คือเขียนขั้นตอนการทอดไข่เจียวนะคะ เขียนลำดับขั้นตอนการทอดไข่เจียว โดยนำเลข1ถึง6ไปใส่นะคะ ลำดับขั้นตอนการทอดไข่เจียว โดยนำเลข1ถึง6ไปใส่ในตารางนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายส่งครูมา อันนี้ชิ้นที่1แล้วก็ชิ้นที่2นะคะ นักเรียนลอกตรงนี้เลย ลอกตามที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้นะคะ ให้นักเรียนวาดลำดับ การเจริญเติบโตของ ดอกทานตะวันนะคะ นักเรียนเขียนแค่นี้พอ ให้นักเรียนวาดลำดับการเจริญเติบโตของดอกทานตะวันนะคะ คุณครูมีช้อยมาให้ C A E B D ให้นักเรียนนำไปเรียงลำดับว่าอันไหนน่าจะมาเป็นลำดับที่1อันไหนน่าจะเป็นลำดับที่2นะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียน เฉลยให้1ข้อนะคะ อันดับที่1นะคะ มันต้องเป็นตัว C มันต้องเป็นเมล็ดทานตะวันก่อน เมื่อเป็นเมล็ดแล้วมันเป็นอะไรคะ นักเรียนลองไปทำต่อดูนะ ว่า เมื่อ ทานตะวันเจริญเติบโตจากเมล็ดแล้วก็กลายเป็นอะไรถึงจะกลายมาเป็นดอกทานตะวันในลำดับสุดท้ายนะคะ ลองทำดู เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ถ่ายรูป ส่งคุณครูมาในอัลบั้มของนักเรียนเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจหรือว่าติดขัดปัญหาตรงไหน นักเรียนทักไลน์ถามคุณครูได้เลยนะคะว่าอันนี้หนูทำไม่ถูกหรือว่ายังไงนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในวิชาวิทยาการคำนวณเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ